เอาละครับ วันนี้ก็ นึกครึ้มๆนะ ว่าจะทำหมูสะเต๊ะกินกันเองสักหน่อยหนึ่งก็ เอาง่ายๆอย่างเงี้ยเราก็ลองมาเริ่ม หมูสะเต๊ะเนี่ยส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือ น้ำจิ้มของมันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มกันนะครับ ครับก็เราก็มาเริ่ม ติดเตาก่อนนะครับ นะวอร์มเตาสักครู่หนึ่งแล้วเราก็เอาน้ำมันใส่ลงไป นะเมื่อกี้วอร์มเตาร้อนแล้ว นะครับแล้วเราก็ เอาน้ำพริกเนี่ยน้ำพริกแกงนะครับ ไอ้นี่ก็คือ น้ำพริกแกงพะแนงซื้อจากบิ๊กซีเนี่ยแหละนะครับห่อหนึ่ง เริ่มต้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะใช้เยอะแค่ไหนนะ ก็ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม หมูสะเต๊ะไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นเรื่องเผ็ดนะครับเพราะงั้นเอาเริ่มต้นเราใส่นิดนึงก่อนแล้วกันนะครับ นะ พริกพะแนงแล้วก็ตามด้วยน้ำพริกมัสมั่นนะครับมีสองอย่างนะครับพริกพะแนงกับพริกมัสมั่นอุ๊ยเริ่มไหม้แล้ว เดี๋ยวปิดไฟนิดนึงก่อน โอเคนะครับเราก็นะหรี่ไฟลงไปเมื่อกี้ผมดับเลยเพราะมันร้อนเหลือเกิน นะครับก็ผัด นะผัด ไฟก็ไม่ต้องแรงนะครับผัดน้ำพริก เสร็จแล้วเราก็ใส่กะทินะครับกะทิเมื่อกี้พอดีเหลือจากทำอย่างอื่นมานะ เราก็มาใส่เลย มันเริ่มเดือดนิดหน่อยนะครับถั่วลิสงเนี่ยพอดีนี่นี่ตรงนี้มันเหลือนะครับผมทำแล้วเหลือผมก็เอาถั่วลิสงใส่ตรงนี้ใส่ไปก่อน นะครับพอมันจะได้ที่เนี่ยผมก็จะเอาน้ำตาลปี๊บนะน้ำตาลปี๊บเนี่ยใส่ลงไป เอ่อปกติเนี่ยน้ำจิ้ม ผมต้องลองดูก่อนนะเพราะไม่เคย ยังไม่เคยทำเหมือนกัน ก็สูตรมั่วๆเอา น้ำตาลปี๊บใส่ไปแล้วก็จะมี น้ำ น้ำมะขามเปียกนะครับน้ำมะขามเปียกเนี่ยก็จะไปปรุงรสนิดหน่อยนะครับก็จะมี หวานหวานนำนะครับแล้วก็จะมีเค็มตามนะแล้วก็จะมีเปรี้ยวมาห่างๆ เปรี้ยวนี่ต้องห่างๆเลยนะ นะใส่ไปสักนิดนึงไม่เยอะนะครับ เกลือป่นเกลือป่น นะครับระวังนะมันจะติดกระทะนะครับ นะอ่ามัวมัวโอ้เริ่มกลิ่นดีแล้ว <laughs> กลิ่นเริ่มหอมแล้วเอาละครับผมจะหรี่ไฟนิดนึงนะ เอาละ ดูสีสันนะครับเห็นไหมมันแดงๆนะเอาผมจะดับไฟ นะครับจะได้เห็นชัดๆนิดนึง เอาละครับ นะเดี๋ยวพักสักประเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวมาเรามาทำอาจารย์กันนะครับก่อนที่จะทำหมูสะเต๊ะนะครับเดี๋ยวมาครับ เอาละครับ เมื่อกี้ทำน้ำจิ้มไปเรียบร้อยแล้วนะทีนี้ก็มาของที่คู่กันอีกอย่างนะก็คืออาจารย์ นะอาจารย์ก็ไม่ยากนะ ก็จะมีอะไรอ่ะมีน้ำตาล นะมีน้ำตาลมีน้ำส้มมีน้ำมีเกลือ พวกนี้ก็คือหัวหอมแตงกวาแล้วก็พริกแค่นี้ สิ่งที่เราต้องทำทีแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องเอาน้ำเนี่ยนะเอาน้ำ นะครับนะทีแรกผมก็ตวงแล้วทีหลังนี่ มั่วๆแล้วไม่ตวงแล้วนะ เอาน้ำกับน้ำส้มสายชูเนี่ย น้ำลงไปลงไปต้มด้วยกันนะครับเสร็จแล้วน้ำตาลน้ำตาลนะ น้ำตาล เกลือเกลือป่นนิดหน่อยนะครับมีเกลือป่นนิดหน่อย นะแค่ปลายช้อนก็พอ รสชาติชิมเอาเองนะครับนะแล้วแต่ท่านชอบมันก็คงจะมีหวานหวานเปรี้ยวๆนะนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็รอให้ เครื่องปรุงมันเย็น น้ำเนี่ยมันเย็นพอเย็นเราก็เอาหอมแตงกวาแล้วก็พริกใส่นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ตอนทำหมูสเต๊กครับ เอาละครับ น้ำจิ้มก็เสร็จไปแล้วอาจารย์ก็เสร็จไปแล้วทีนี้ก็จะมาถึงเรื่องของหมู นะครับก่อนที่จะมาทำเรื่องของหมูเนี่ยผมก็จะทำเรื่องกระทะก่อน เนื่องจากกระทะเนี่ยเวลาเราสาธิตเราอาจจะมีการทำอะไรต่อจากรายการอย่างเงี้ยนะเพราะงั้น upline ผมก็จะสอนว่าให้ ให้ใช้กระดาษฟลอยล์นะครับให้ใช้กระดาษฟลอยล์เนี่ยมาลองก่อนเพื่ออะไรเพื่อสะดวกในการสาธิตสินค้าตัวต่อไปนะครับวิธีทำเราก็เอากระดาษฟลอยล์เนี่ย นะมาพับสองอันนะครับเอาไอ้ด้านเงาเงาเนี่ยลงไปข้างล่างแล้วเอาด้าน ไอ้ที่มันเป็นด้านเนี่ย ขึ้นข้างบนนะครับเวลาเราจะทำเนี่ยต้องคอยระวังอย่าให้มันขาดแค่นั้นเองก็กดมันลงไปนะครับ กดมันลงไป นะให้มันได้เท่ารูปกระทะ นะแล้วก็พับด้านนี้ลงไปนะครับ พับด้านนี้ลงไป นะครับวอร์มกระทะก่อนนะเปิดฝาไว้นะครับ เอาละ หมู หมูเนี่ยผมหมักไว้ตั้งแต่ตอนเช้านะครับซื้อมาตอนเช้าเลยแล้วก็หมักไว้สัก สามสี่ ชั่วโมงก็ได้นะครับ เวลาหมักเนี่ย นะผมก็มีเครื่องเครื่องหมักสเต๊ะ นะของโลโบไม่ได้ไม่ได้ค่าโฆษณานะบอกให้รู้ก่อนเขาจะมีอยู่สองอย่างนะครับอย่างหนึ่งก็คืออย่างเนี้ยเป็นซองเล็กก็ประมาณสิบแปดบาท ซองเล็กเนี่ยก็จะมีผงหมักอย่างเดียวนะครับซองใหญ่เนี่ยก็จะมีผงหมักกับอีกซองหนึ่งเอาไว้ทำน้ำจิ้ม แต่เรื่องจากน้ำจิ้มในเนี่ยเขาทำไว้นานนะครับมันมีกลิ่น ผมเคยลองเอามาทดลองดูไปทดลองดูแล้วมันมันไม่ดีเท่าที่ควรนะครับผมก็เลยใช้วิธีทำน้ำจิ้มเองนะเพราะงั้นจะให้ดีเนี่ยเราทำน้ำจิ้มเองดีกว่ามันจะได้สดแล้วก็ได้จำนวนที่มากพอที่เราจะจิ้มกันอย่างสะใจนะครับผมก็เลยเลือกใช้ไอ้อย่างซองเล็กเนี่ยที่ไม่มีซองน้ำจิ้มนะครับเป็นผงหมักล้วนๆมาหมักหมูตรงนี้ผมใช้สันคอนะครับสันคอเนี่ยมันดียังไง คือมันจะมีส่วนของมันอยู่ด้วยนะแล้วมันก็จะนิ่มๆนะครับการที่เราจะใช้เนื้อสันดีๆเนี่ย มันจะทำให้เนื้อมันกระด้างนะไม่รู้นะแล้วแต่ชอบนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบสันคอเพราะมันนิ่มดีนะครับ ทีนี้เรามาดูว่ากระทะเนี่ยที่เราวอร์มแล้วเนี่ยมันใช้การได้หรือยังนะครับคือควรจะให้ร้อนเลย นะเพราะเวลาใส่หมูลงไปเนี่ย มันสุกเร็วนะครับ อ่าก็วอร์มไว้สักเดี๋ยวนะครับดูให้มันร้อนได้ที่ก่อน นะ เอาละครับคิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วนะ ก็ เปิดกระทะนะครับเอาหมูที่เราหมักไว้เนี่ยลง ไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะครับเราจะใช้วิธีย่าง ย่างในกระทะ ไอคุกนี่เลยครับนะ ปกติแล้วหมูสะเต๊ะเขาก็จะเสียบไม้ใช่ไหมเสียบไม้แล้วก็ไปปิ้งนะครับบนเตาถ่านทีนี้เราลองมาประยุกต์ง่ายๆเลยแล้วไม่ต้องมานั่งเสียบไม้เสียเวลาผมเชื่อว่าถ้าคุณทำแล้วเนี่ย work มากเลยนะ work มากนะครับหั่นชิ้นพอคำนะเนี่ยเราเคี่ยๆนี่เป็นการย่างนะเป็นการย่างนะครับเราจะไม่ปิดฝามันนะ เราจะไม่ปิดฝามันนะครับ การสื่อความร้อนของกระทะ ไอคุกเนี่ยมันสุดยอดใช่ไหมตรงก้นมันเนี่ยมันจะทำให้กระทะเนี่ยร้อนเร็วและร้อนนานนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ ดูมันจะได้ที่นะ ผมก็จะ ตามสูตรนะครับ ก็จะเอากะทิเนี่ยพรมๆซะหน่อย นะพรมๆซะหน่อย นะ ทีนี้ เนื่องจากเราทำกินเองเนี่ย เราไม่ได้คำนึงถึงต้นทุนอยู่แล้วใช่ไหมผมก็ อ่าหมูสะเต๊ะสูตรใหม่ครับจะใส่น้ำผึ้งด้วยนะจะใส่น้ำผึ้งด้วย เอาละเราจะเห็นว่าน้ำผึ้งเนี่ยพอมันโดนไฟเข้ามันเริ่มไหม้แล้วนะ ก็จะมีกลิ่นของน้ำผึ้งหอมๆนะครับหมูสะเต๊ะ ใส่น้ำผึ้งด้วยนะอ่า ไม่รู้จะ work หรือไม่ work นะครับเอาละ คิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วนะครับก็นี่ก็คือหมูสะเต๊ะสูตรพิเศษนะครับทำกินเองง่ายๆแล้วก็ใส่น้ำผึ้งด้วยนะครับเพิ่มความหอมหวานนะครับแล้วพบกันใหม่ครับ